สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เรามาเรียนวิทยาศาสตร์น่ารู้กับครูจุ้มกันนะคะ
เรายังอยู่กันในหน่วยที่ 2 นะคะ พืชและประเภทของพืช หัวข้อดอกและส่วนประกอบของดอก ในชั่วโมงนี้นะคะ ชั่วโมงที่ 9 เราจะเรียนเรื่องส่วนประกอบของดอกไม้ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนร่วมกันสังเกตดอกชบานะคะ แล้วตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ข้อ 1 ดอกไม้ที่แสดงคือดอกอะไร คำตอบคือดอกชบานะคะ 2. ลักษณะของดอกเป็นอย่างไร มีกลีบดอกสีแดง ดอกบาน มีเกสร 3. ดอกไม้มีส่วนประกอบที่สำคัญอะไรบ้าง มีเกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย กลีบดอก และกลีบเลี้ยงนะคะ เรามาดูข้อมูลเกี่ยวกับส่วนประกอบของดอกไม้กัน ดอกเป็นส่วนของกิ่งหรือใบที่เปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ ดอกไม้แต่ละชนิดมีขนาดรูปร่าง กลิ่น สี ที่แตกต่างกัน ดอกมีส่วนประกอบที่สำคัญ 4 ส่วนนะคะ ได้แก่กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมียค่ะ ดอกบางชนิดมีส่วนประกอบครบ 4 ส่วนในดอกเดียว เราเรียกว่าดอกครบส่วนนะคะ เช่น ดอกบานบุรี ชบา กุหลาบ ต้อยติ่ง ดอกบัวหลวง อัญชัน ผักบุ้ง พริก มะเขือ ดอกไม้บางชนิดมีส่วนประกอบไม่ครบ 4 ส่วนในดอกเดียว เราเรียกว่าดอกไม่ครบส่วนนะคะ เช่น ดอกมะละกอ นักเรียนสังเกตดูในภาพด้านล่างนะคะ ดอกมะละกอจะมีทั้งดอกตัวผู้และดอกตัวเมีย นั่นคือเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียแยกกันอยู่คนละดอกนะคะ ดอกตำลึง ดอกฟักทอง แตงกวา ดอกแตงกวาก็เช่นเดียวกันนะคะ มีดอกเพศผู้และดอกเพศเมียอยู่กันคนละดอกนะคะ เพราะฉะนั้นดอกแตงกวาจึงเป็นดอกไม่ครบ 4 ส่วนนะคะ เลยเรียกว่าดอกไม่ครบส่วนนั่นเองนะ ดอกบวบ เฟื่องฟ้า ดอกเฟื่องฟ้านะคะ มีองค์ประกอบไม่ครบ 4 ส่วนนะคะ เรามาดูกันนะ ดอกเฟื่องฟ้านะคะ ที่กลีบที่เป็นกลีบสีๆนะคะ อันนั้นไม่ใช่กลีบดอกนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าใบประดับนะคะ ส่วนดอกที่อยู่ด้านในนะคะ เราเรียกว่าดอกย่อยนะคะ ที่ดอกย่อยนะจะมีวงกลีบเลี้ยงอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเฟื่องฟ้าจะมีส่วนประกอบไม่ครบ 4 ส่วนนะคะ เราเรียกว่าดอกไม่ครบส่วนเช่นเดียวกัน กล้วยไม้ ดอกหน้าวัว ถ้าพิจารณาโดยใช้เกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียเป็นเกณฑ์ ในการแบ่งดอกไม้แบ่งได้เป็น2ประเภท ได้แก่ 1. ดอกสมบูรณ์เพศ คือดอกไม้ที่มีทั้งเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่ภายในดอกเดียวกัน เช่น ดอกชบา มะม่วง กุหลาบ ดอกบัว ต้อยติ่ง ผักบุ้ง ถั่ว ดอกมะเขือ 2. ดอกไม่สมบูรณ์เพศ คือดอกไม้ที่มีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่คนละดอกกัน เช่น ดอกตำลึง ฟักทอง มะละกอ ข้าวโพด มะยม ต่อไปเรามาดูหน้าที่ของส่วนประกอบของดอกไม้กันนะคะ ดอกโดยทั่วไปประกอบด้วยส่วนต่างๆดังนี้ 1. กลีบเลี้ยง เป็นส่วนที่อยู่นอกสุดของดอก ทำหน้าที่ห่อหุ้มกลีบดอกที่ยังอ่อน และป้องกันอันตรายจากแมลง เรียงตัวเป็นชั้นอยู่นอกสุด มีสีเขียวคล้ายใบ 2. กลีบดอก เป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบเลี้ยงเข้าไป มักมีสีสันสวยงาม ช่วยในการล่อแมลงให้มาช่วยผสมเกสร และห่อหุ้มเกสรในขณะที่ดอกยังไม่บาน 3. เกสรเพศผู้ เป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบดอกเข้าไป ประกอบด้วย 3.1 อับเรณู มีลักษณะเป็นกระเปาะ เป็นแหล่งสร้างและเก็บละอองเรณู ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ 3.2 ก้านเกสรเพศผู้หรือก้านชูอับเรณู มีลักษณะเป็นก้านยาว ทำหน้าที่ชูอับเรณู 4. เกสรเพศเมีย เป็นส่วนที่อยู่ด้านในสุด ตรงกลางของดอก ประกอบด้วย ยอดเกสรเพศเมีย อยู่ส่วนบนสุดของเกสรเพศเมีย ลักษณะเป็นปุ่ม มีขนหรือยางเหนียวๆ สำหรับจับละอองเรณูที่ปลิวมา หรือแมลงพามา ก้านเกสรเพศเมีย ทำหน้าที่ชูยอดเกสรเพศเมีย รังไข่ อยู่บริเวณส่วนกลางสุดของเกสรเพศเมีย มีลักษณะเป็นกระเปาะ ภายในมีออวุลซึ่งมีเซลล์ไข่ เป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียอยู่ภายใน ต่อไปเรามาดูงานที่ 9 กันนะคะ กิจกรรมที่ 2.3 เรื่องส่วนประกอบของดอกไม้ คุณครูขอย้ำอีกทีนะ การทำกิจกรรมเนี่ยให้นักเรียนบันทึกแค่ตารางบันทึกผลนะคะ แล้วก็ตรงสรุปความรู้ที่ได้นะคะ งานนี้ให้ทำในสมุด มาดูวัสดุอุปกรณ์นะ ดอกชบาหรือดอกพู่ระหง1ดอก พร้อมก้านดอก อันนี้นักเรียนสามารถหาได้ในบริเวณบ้านนะคะ หรือถ้าไม่ได้จริงๆ ให้นักเรียนสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตได้นะคะ วิธีทำนะ ข้อ 1 นักเรียนสังเกตและวาดภาพส่วนประกอบของดอกชบา หรือดอกพู่ระหง พร้อมทั้งระบุชื่อส่วนประกอบของดอก 2. สำรวจดอกไม้ภายในบ้านคนละ 4 ชนิด 3. สังเกตส่วนประกอบสำคัญของดอกไม้ จากนั้นบันทึกผลสิ่งที่สังเกตได้ลงในตาราง ตรงนี้คือตารางบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนวาดตารางนี้ลงไปนะ แล้วก็เขียนสิ่งที่สังเกตได้นะคะ ของส่วนประกอบของดอกนะ ในช่องแรกเนี่ย จะเป็นช่องชื่อดอกไม้นะคะ ให้นักเรียน มีดอก สำรวจดอกไม้นะคะ ที่อยู่ในบริเวณบ้าน ถ้าไม่มีจริงๆ คุณครูอนุญาตให้สืบค้นจากอินเทอร์เน็ตนะคะ เขียนชื่อลงไปในช่องแรกนะ ส่วนช่องที่เหลือเนี่ยคือส่วนประกอบของดอกไม้นะคะ ก็จะมีกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมียนะคะ อย่างเช่นในดอกที่1เนี่ยดอกไม้ชื่อดอกชบา นักเรียนก็ดูว่าในดอกชบาเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะ ถ้ามีกลีบเลี้ยงให้นักเรียนขีดถูกลงไปในช่องกลีบเลี้ยง นะ ถ้ามีกลีบดอกก็ขีดถูกลงไปในช่องนั้นๆนะคะ แต่ถ้าบางดอกมีเพียงแค่ กลีบดอกนะคะ กับเกสรเพศเมียอย่างเงี้ย นักเรียนก็ขีดถูกในช่องกลีบดอกกับเกสรเพศเมียเท่านั้นนะคะ ต่อไปเรามาดูคำถามหลังทำกิจกรรมนะ 1. ดอกที่สังเกตและสำรวจมีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร คำตอบนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะ ดอกที่สังเกตคือดอกชบานะคะ มีส่วนประกอบทั้ง4ส่วนได้แก่กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียเหมือนกันนะคะ ส่วนดอกที่สำรวจเนี่ยคือดอกกุหลาบ ดอกมะเขือ ส่วนดอกฟักทอง ดอกมะละกอ มีลักษณะที่แตกต่างจากดอกชบา คือมีเฉพาะเกสรเพศผู้ หรือเกสรเพศเมียในดอกเดียวกัน 2. เกสรเพศผู้ของดอกที่สังเกตมีสีอะไร นะ ดอกที่สังเกตคือดอกชบา มีเกสรเพศผู้สีเหลือง 3. เกสรเพศเมียของดอกที่สังเกตมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร มีก้านเกสรเพศเมีย1อัน ซึ่งส่วนปลายของยอดเกสรเพศเมียจะแยกเป็น5แฉก แต่ละแฉกมียอดเกสรเพศเมีย 4. ส่วนประกอบที่สำคัญของดอกที่ทำหน้าที่สืบพันธุ์คืออะไร เกสรเพศผู้และเกสรเพศเมีย 5. สรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่าอย่างไร ส่วนประกอบที่สำคัญของดอกได้แก่กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้และเกสรเพศเมีย ดอกไม้บางชนิดมีส่วนประกอบครบ4ส่วน แต่บางชนิดมีส่วนประกอบไม่ครบ4ส่วน สรุปความรู้ที่ได้กันนะคะ ดอกทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ ประกอบด้วยส่วนต่างๆได้แก่ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย ซึ่งส่วนประกอบแต่ละส่วนของดอกทำหน้าที่แตกต่างกัน วันนี้นะคะครูจุ้มก็ขอจบการเรียนการสอนนะในเรื่องส่วนประกอบของดอกไม้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจนะหรือจำไม่ได้นะคะ ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูตั้งแต่เริ่มใหม่นะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจทำงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ